วันนี้เรามาไกลถึง
มากเชียงรายจ้า
เชียงรายจ้า ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะพี่
แม่สายครับสามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยมทองคำนอกจากพระธาตุดอยตุงเนาะ
ต้องมานะ อือฮึ
ที่นี่นะคะ ห้ามพลาดเลย พอขึ้นมาตรงพระธาตุภูเข้าแล้วอ่ะ เห็นอันดับแรกเลยก็คือพระอุปคุต
พระอุปคุต
จุเคยพูดเรื่องพระอุปคุตที่หนึ่งที่ที่จังหวัดเชียงใหม่
อือฮึ
บอกให้ที่นี่เด็ดกว่าอีก
เด็ดกว่าเหรอ
เออ เห็นเป็นองค์ท่านแล้วก็สีเหลืองทองมากๆ
อืม
ประกายคือแบบสุดๆเลย
พญานาคตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับเนาะ
เห็นเป็นพญานาคจริงๆ แล้วก็
เหมือนไหม
มีเสียงเหมือนในในเนี้ยเหรอไม่ไม่เหมือนสีเขียวค่ะ
อือฮึ สีเขียวอ๋อโอเค
อ่า เพราะฉะนั้นสายสีเขียวนะคะ ไม่ควรพลาดที่นี่
อ๋อ
ซึ่งพระธาตุตรงนี้นะคะ สุดจริงๆ
เป็นไง
แสงนี้นะพี่แรงมาก ตรงพระธาตุนี้มีอายุแบบ
อ่า
ยาวนานมาแล้ว เป็นหลายร้อยปีเลยเออแสงที่เห็นคือมีร้อยก็ให้ร้อยอ่ะ
อือฮึ
รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบกับรายการอีจุ๊มูเด็ดนะคะ รายการที่จะพาไปมูในที่เด็ดๆแบบไม่มีกั๊กเนาะในแบบฉบับแบบจุนะคะ
ครับ
วันนี้จูมีพิธีกรรับเชิญนะคะ พี่แบงค์
ครับ
ก็วันนี้จะเป็นพิธีกรคู่ร่วมกันนะคะก็
อือฮึครับ
เขาเรียกว่าเรามามูพร้อมกัน ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ
ใช่
ที่อยู่ในช่องเราติดตามเรานะคะ ก็จะได้มูพร้อมกันในวันนี้นะคะ
อือฮึ ครับผม
วันนี้เรามาไกลถึง
มาก เชียงรายจ้า
เชียงรายจ้า อย่างที่บอกเนาะว่าอาทิตย์นี้เรามาห่มพระธาตุกันที่จังหวัดเชียงรายเนาะก็เลยถือโอกาส
อือฮึ มาถ่ายทำรายการที่เชียงราย
ใช่ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะพี่
แม่สายครับอยู่เหนือสุด
แม่สายแล้วก็อยู่ตรง
ของเชียงรายสามเหลี่ยมทองคำ
สามเหลี่ยมทองคำ
ด้านหลังนี้เห็นไหมครับ
ก็เออไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันนะ
เนี่ย เนี่ยทุกคนเห็นไหมว่าสามเหลี่ยมยังไง
เออที่นี่ดีมากนะ ตั้งแต่เราเข้ามาเลยอ่ะก็รู้สึกเลยว่าโอ้ ใครที่มาเชียงรายนะ นอกจากพระธาตุดอยตุงเนาะ
ต้องมา อือฮึ
ที่นี่นะคะ ห้ามพลาดเลย แล้วก็อยู่ในอำเภอเดียวกันไหม
ใกล้ๆกัน
ใกล้ๆกันนะคะก็คือ
ขับมาแบบประมาณชั่วโมงหนึ่ง
อ๋อเขาเรียกว่าอะไรพี่
อือฮึ พระธาตุปูเข้า
ใช่ปูนะปอปลาสระอูนะคะหรือถ้าเกิดด้านขึ้นมาด้านหน้าเขาก็เขียนว่าภู
อือฮึ ภูภูเข้า
เนาะพอสำเภาสระอูนะคะ
อือฮึ
ได้ทั้งปูเข้าและภูเข้าเลย แล้วพระธาตุภูเข้าจะมีอะไรหรือเด็ดยังไง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับผม ตามเลยครับ
เราก็มาถึงจุดแรกนะพี่เขาเรียกว่าทางขึ้นละกันแค่ทางขึ้นแรกนะคะ
ครับ อือฮึ
เราก็พบกับแบบความขลังของสายมูที่เป็นสายพญานาคแล้วอะ
งดงามมากดู
งดงามบวกกับมีจริง
พญานาค ทรงโบราณนะครับ
คือถ้ามาที่นี่นะคะ สายพญานาคไม่พลาดอะพี่
อืมต้องมานะห้ามพลาดเลย
เออ เดี๋ยวเราจะพาไปมูตรงจุดที่ทุกคนพอขึ้นมาจะเจออันแรกเลย
ด่านแรกก่อน
ด่านแรกเลย
แลกตังค์ไว้เลยนะครับเสียตังค์นี่ต้องเต็มกระเป๋าเลยนะ
เออ ใช่ จุดแรกคืออะไรคะพี่
เอ่อพระอุปคุตครับผม
โอเค เดี๋ยวเราไปดูพระอุปคุตพร้อมกันเลยค่ะ
เชิญเลยครับ
เราก็มาถึงจุดแรกเลยเนาะที่ตะกี้พี่แบงค์พูดถึงนะคะ
ครับ
ก็คือพระอุปคุตเลย ซึ่งพระอุปคุตนะอย่างที่จูเคยบอกนะพี่
อือฮึ
ว่าพระที่ดี พระที่ควรมีที่บ้านนี้ดีกว่า
อือฮึ
จะต้องมีสามท่านนี้สามองค์นี้นะคะ ก็คือประกอบไปด้วยพระอุปคุต
อืม
พระศิวลีแล้วก็พระสังฆจาย
ท่านดังในเรื่องของ
เกี่ยวกับความสำเร็จเกี่ยวกับเงินกับทองขอลาภอ่าโชคลาภ
โชคลาภ ได้หมดอ่าฮะ
ได้หมด จริงๆอ่ะคือในบ้านอ่ะที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือสามองค์นี้เนาะเออแนะนำนะคะ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นพอขึ้นมาตรงพระธาตุปูเข้าแล้วอ่ะเห็นอันดับแรกเลยก็คือพระอุปคุต
พระอุปคุต
เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ควรพลาด อืม
เห็นพระอุปคุตเป็นยังไงครับพลังงาน
โอ้โหบอกแบบนี้จุเคยพูดเรื่องพระอุปคุตที่หนึ่งพี่ที่จังหวัดเชียงใหม่
อือฮึ
ที่เป็นวัดอุปคุตเลยนะที่มีหลายรายการอะไปถ่ายกันเต็มเลย
อือฮึ
บอกให้ที่นี่เด็ดกว่าอีก
เด็ดกว่าเหรอ
เออแต่เราไม่บอกนะว่ารายการอะไร
อ่า
<laughs> เดี๋ยวเขาจะมาฟ้องเรา
คุณต้อง มาถึงนี่เลย
ใช่แต่ที่นี่เด็ดกว่าเห็นเป็นองค์ท่านแล้วก็สีเหลืองทองมากๆประกายคือแบบสุดๆเลย
อืม
แล้วก็ที่ไม่ควรพลาดเลยอย่าลืมที่พี่แบงค์บอกว่าต้องเตรียมอะไร
งดงาม เหรียญครับผม
เหรียญเพราะว่า ทุกคนมาอธิษฐานนะคะหนึ่งข้อแล้วก็โยน
โยน เข้าไปในบาตร
เข้าไปในบาตรเดี๋ยวจะทำให้ดูกันค่ะ
โอเค
<laughs> สวัสดีเฟียส
สวัสดีครับ
เรามาพบกับ
เรา สายมูตัวเอเลยใช่
พิธีกรเหมือนกันไม่ได้ <laughs> บอกให้ก่อนอันนี้ไม่ใช่จัดทริปนะ
<laughs>
<laughs> เรามาบางทีเรามาพอดีเรามาห่มพระธาตุพร้อมๆกันนะคะ
อ่า มันมาทิปบุญ
เออมาทิปบุญเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเฟียสจะทำให้เราดูว่าเป็นตัวอย่างใส่หมูต้องพกไง
เป็นตัวอย่าง อือฮึ พวกไงครับนี่
เหรียญครับผม เวลาไปไหนเผื่อจะต้องมีได้วางได้
<laughs> อ
อ่าฮะ
ได้วางบ่นตั้งหรือโยนเหรียญอย่างเงี้ย
า
อ่า
ใช่แล้วก็สายมูนะที่เขาแนะนำให้พกเหรียญสิบเพราะอะไรป่ะมันมีทั้งเงินและมี
มี
เงินและทอง
ทั้งทอง
อืม
คุณจะได้ทั้งเงินและทองแง่นี่สายมูเดี๋ยวเฟียสจะโยนให้ดูวิธีการโยนไม่เข้า
อืม <laughs> เริ่มต้นยังไงเอ่ย
<laughs> เริ่มต้นให้อธิษฐานนะคะขอพรหนึ่งอย่าง
ก็อธิษฐาน
อืม
จริงๆอ่ะ คนก็จะถามเข้ามาเยอะว่าเอ้าต้องโยนกี่ครั้ง เอออันนี้ไม่ไม่ได้จำเป็นนะคะแต่ว่าอยากให้ตั้งจิตเนาะแล้วโยนจนกว่าจะได้เข้าอ่ะ
อืม
ได้เข้าโยนไปเรื่อยๆการตั้งจิตแต่ถ้าครั้งเดียวแล้วเข้าเลยก็แจ่ม
อืม
อืมแต่ไม่ได้มีกฎเกณฑ์ท่านตั้งใจอยากจะให้อยู่แล้วถ้ามีกฎเกณฑ์ยากเกินไปสำหรับจูอะจูคิดว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาไม่ทำแบบนั้นเออ
อืม
โอเคเดี๋ยวทำให้ดูไม่เข้านะคะอ๋อเข้าเข้า
อืม อาจจะเข้าครั้งแรกก็ได้
เออ
เอาแล้วนะ
เออ
เอาสู้ๆโอ้โห
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะอันนี้ทำให้ดูนะคะเพราะว่าไม่เข้าก็โยนไปเรื่อยๆ
น่าจะหมดตัวแล้วครับ
<laughs>
<laughs>
หนึ่ง
เอ้ย
จุดแรกผ่านไป
อือฮึ
ก่อนที่เราจะขึ้นไปบนพระธาตุนะคะ จุดแรกก็เสียเวลาแล้ว
checkpoint เรียบร้อย
ทุกคนเอาเวลามาโยนกันให้พอก่อนนะ <laughs> อันนี้ก็คือทางเข้าบริเวณที่เราจะขึ้นไปพระธาตุนะคะ
ครึ่งชั่วโมงน่าจะได้ ครับ
เดี๋ยวเราขึ้นไปพร้อมกัน
อือฮึพญานาคตรงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็อย่างที่จูบอกตอน
อ่าฮะเมื่อกี้เนาะ
ต้นเนาะว่าเห็นเป็นพญานาคจริงๆ แล้วก็
เหมือนไหม
มีเศียรเหมือนในในเนี้ยเหรอไม่ไม่เหมือน
อือฮึ
ก็เป็นพญานาคเหมือนที่เราเคยเห็นทั่วไปเลยพี่
สี
สีเขียวค่ะ
สีเขียวอ๋อโอเค
อ่า เพราะฉะนั้นสายสีเขียวนะคะ ไม่ควรพลาดที่นี่
อ่าฮะ
แต่อาจจะเป็นด้วยศิลปะมั้งความเข้าใจของจูนะคะ ว่ามันเป็นศิลปะทางล้านนาพื้นที่เออท้องถิ่นอะไรอย่างเงี้ย
พื้นที่นะท้องถิ่นอือฮึ
แต่มีองค์พญานาคท่านจริงไหมจริงสามเศียรจริง
อืม แล้วมีวิธีการบูชา กับท่านยังไงได้ไหม
แนะนำนะจูก็ยังแนะนำเรื่องการใช้น้ำ
น้ำลด
น้ำรด
หลังท่านใช่ไหม
ใช่เพื่อเป็นความเป็นสิริมงคลนะกับตัวเรา แล้วก็ให้กับเหมือนทำความเคารพใช่งี้ดีกว่าเหมือนเหมือนเราไปทำความเคารพ
อืม เหมือนส่งน้ำผู้ใหญ่อย่างนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวเราเราไปทำพร้อมๆกัน
อืมครับผม
ค่ะ แนะนำนะคะ เดี๋ยวขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันจะเป็นช่วงบริเวณกลางนะพี่แบงค์เนาะ
อืม
กลางไหม
กลางลำตัวท่าน
อ่าง่ายๆเลยให้เรานับองค์
ช่วงความยาว นี่พระอุปคุต
พระอุปคุตคือด้านหลังพระอุปคุตนะคะ
ด้านหลังด้านหลัง
ใครที่แบบอุ้ยตรงไหนกลางไหนบันไดที่เท่าไหร่ ให้มองไปที่ด้าน ด้านด้านข้างอะเนาะเขาเรียกด้านข้างก็จะมีหลังพระอุปคุตอยู่
ด้านหลังใช่ไหม
ตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยนะคะ
อืม
สองฝั่งได้หมด
ได้หมดเลย โอเคแล้วถ้าน้ำ
โอเคพี่แบงค์นำให้ดู
ถ้าน้ำเหลือนี่ทำไงต่อ
น้ำเหลือแนะนำให้กิน
เป็นมงคล
เป็นมงคลจริงๆอ่ะเขาก็ให้ลดเพื่อให้เหลือนะ
โอเค อ่าฮะ
เหลือเพื่อเอาน้ำเนี่ยมาเป็นสิริมงคลกับ
ตัวเรา
กับตัวเราในไหนวันนี้เรามาท่านเหมือนเรามาเคารพบูชาผู้ใหญ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรานับถืออย่างเงี้ยเนาะเพื่อให้เกิดความเป็นสิริมงคล
อือฮึ งั้น โอเค
อ่าเดี๋ยวเราทำกันเลย เราก็เดินมาถึงบริเวณพระธาตุแล้วเนาะ
อ๋อฮะ
ซึ่งพระธาตุตรงนี้นะคะสุดจริงๆ
เป็นไง อยากรู้เลย
คือ แสงนี้นะพี่แรงมาก
ด้านใน
มันเราก็ด้านในอ่ะมีความแบบ องค์
พุทธรูปนะ
พระพุทธรูปอ่ะน่าจะแบบคือจากที่เราฟังเนาะเขาบอกว่า
อือฮึ
ตรงพระธาตุนี้มีอายุแบบ
ได้
ยาวนานมาแล้วเป็นหลายร้อยปีเลยเออเพราะฉะนั้นพอพระพุทธรูปที่เป็นเก่าๆเนาะอย่างที่จูเคยเห็นถ้าเกิดเป็นคนถามจูเยอะเรื่องเกี่ยวกับพุทธรูปว่าแล้วถ้าพระพุทธรูปเก่าๆอ่ะพี่จูเห็นเป็นยังไงแสงคือเยอะมากจริงสมัยก่อนอ่ะ
อือฮึ
วิธีการปลุกเสกหรือวิธีการใช้มวลสารดีกว่าหรือการ
พิธีกรรม
เออพิธีกรรมอ่ะคือดีมากๆแสงที่เห็นคือให้มีร้อยก็ให้ร้อยอ่ะคือปกติส่วนใหญ่ที่จูเห็นที่พี่แบงค์ถามใช่ป่ะมันก็จะมีสีทองแต่อันนี้ไม่ใช่สีทองอย่างเดียว
อือฮะ มีสีอื่นด้วย
สมมุติว่าเออถ้าสมมุติว่าให้ดูเป็นร้อยร้อยสีก็ มีร้อยเฉดสีก็ร้อยเฉดสีเลย
เป็นลุ้งแบบนั้นเลยเหรอ
มัน อ่ามันเป็นลุ้งลุ้งค่ะแล้วมันก็จะเป็นเส้นเส้นพี่
เขาเรียกว่าฉับพลังสีไหมไม่น่า
เอออาจจะอาจจะอาจจะนะคะคือคือถ้าพวกเราพูดพูดผิดก็ก็อย่าไปไอ้นั่นแต่คือเห็นตามที่เราแบบเออเราเห็นตามที่เห็นอาจจะเรียกว่าฉับพลัน
ไม่รู้ป่ะ อือฮะ อือ ตามที่เห็นเนาะอือฮะ พลังสีประมาณนี้
อ่าเพราะมันเป็นเส้นเส้น
หลายๆสีเหมือนลุ้ง
เออใช่แล้วก็ข้อดีของสุภาพบุรุษที่นี่ <laughs> ดีเหมือนกันก็คือสามารถเข้าไปกราบ
ด้านใน
ด้านในได้เลยแต่ผู้หญิงให้ยืนด้านนอกนะคะ
โอเค
เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ พอเราไหว้ด้านในเสร็จเนาะสำหรับผู้ชายก็สามารถเข้าไปด้านในได้แล้วก็ผู้หญิงก็อยู่ด้านบริเวณด้านนอกนะคะเพื่อกราบสักการะพระธาตุเนาะแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์เลยนะพี่
อืม
เดี๋ยวเราจะลองทดลองเพราะว่าองค์องค์พระท่านน่ะดีมีแสงพี่แล้วก็เดี๋ยวเรามาลองเสี่ยงทายเขาบอกว่าแม่นสุดๆเลยเป็นการเสี่ยงทายเหมือนคำถามไป
เสียงทาย อืม แบบปิด
yes or no เนาะเออเช่นฉันจะสำเร็จภายในปีนี้ไหมอย่างนี้นะแล้วก็เขาให้ลองยกก่อนยกพระเพื่อเช็คน้ำหนักว่าน้ำหนักที่เรายกเนี่ยมันประมาณนี้
yes or no อือฮะ
แล้วก็ยก เขาเรียกธูปเทียนแพเนาะ ขึ้นมาแล้วก็อธิษฐานว่าขอให้ สิ่งที่เราอะอยากจะสอบถามเนี่ยมันเป็นจริงเราจะสำเร็จจริงไหม แล้วก็มายกพระท่านจะรู้สึกเบากว่าน้ำหนักแรกที่เรายก
อืม
นะแสดงว่าสำเร็จ เดี๋ยวมาเสี่ยงทายพร้อมๆกัน เบาไหม เออ ยกแบบเบาเลยไม่เหมือนหิน
แรกหนัก
อืม
ไม่เหมือนหิน
เบาว่า
ไม่เหมือนหินที่ <laughs> เออรู้สึกมัน
รู้สึกเบาเลยอ่ะแบบลอยแล้ว
เบา
ยกขึ้นมาเลยเหรอ
ฟึบขึ้นมาเลยอ่ะ
เบาเบากว่า
อ่า
ไม่รู้คิดไปเองแต่ว่ารู้สึกเบากว่า
พี่รู้เลยว่าแบบ
เพราะว่าลักษณะเออ
ฟึบขึ้นมาเลยใช่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าหนักอ่ะ
ลักษณะที่ที่เห็น เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ควรพลาดนะคะอย่างยิ่งเลยสายมูเราไม่ควรศักดิ์สิทธิ์จริงค่ะ
อือฮึ ศักดิ์สิทธิ์จริง
ก็สำหรับ อี พี นี้ก็เป็นอี
อือฮึ
พี สั้นๆเนาะพี่แบงค์แล้วก็อยากจะบอกว่าตอนเรามาก็คือเป็นเลิกดีอ่ะฝนชุ่มฉ่ำฝนตกทุกวัน
ใช่ ชุ่มฉ่ำ ทั้งวัน <chuckles>
<laughs> บางอย่างเราก็เลยไม่สามารถจะถ่ายได้นะก็ก็อยากจะบอกเนาะว่าแบบที่เชียงรายก็มีสถานเออสถานที่ดีๆเยอะมากเลยอยากให้มากันนะคะแล้วก็สามารถมากราบพระธาตุแล้วก็พระธาตุเยอะมาก
ครับ ของดีเยอะสถานที่ดี ๆเยอะ เยอะมาก
จริงๆ
เก่าแก่ทั้งนั้นเลย
เชียงใหม่เชียงรายนี้โอ้โหคือภาคเหนือละกันพระธาตุเยอะมากเลยนะคะก็แนะนำเชิญชวนให้เข้ามากราบไหว้กันได้นะคะพระธาตุ
ใช่ครับ อือฮึ เราได้ห่มพระธาตุไปตั้งหลายที่เลย
ใช่
ที่มานี่
ถูกถูกค่ะก็ อานิสงส์ผลบุญแล้วกันเนาะพี่ที่พวกเรามาห่มพระธาตุกันที่ที่นี่นะคะเออที่เชียงรายก็ขอให้แบบ
เนาะ เชียงรายนี้ แฟนเพจทุกคน อ่ามีแต่ความโชคดีนะครับ
อืม ใช่
ร่ำรวย ร่ำรวย เฮง ๆ ทุกคน
ถูกต้องค่ะขอให้เฮงๆแล้วกันเนาะในสุดท้ายนี้นะคะขอบคุณผู้สนับสนุนของเรานะคะที่อยู่กับเรามายาวนานตั้งแต่ต้นจนจบ <laughs> จะจบแล้วนะ <laughs> ขอบคุณนะคะเต็นท์รถ
<chuckles> ยังสิยังมีอีก
เอ็น เค Car Center เต็นท์รถมือสองคุณภาพดีนะคะจากอ่างทองเนาะใครที่สนใจรถมือสองก็สามารถเข้าไปเพื่อดูในเพจได้ก็จะมีน้องๆที่เป็นเซลล์เนาะคอยให้การ
ดูแลสอบถาม
ดูแลสอบถามอะไรอย่างนี้นะคะแล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะคลินิกทันตกรรมเรวดีนะคะสามารถสอบถามเกี่ยวกับ
อือฮึ
การทำฟันทุกอย่างเลยใช่ไหมพี่อ่าไม่ว่าจะเป็นดัดฟันถอนฟัน
ทุกอย่างครับ รากฟันเทียมฟันปลอมได้หมดเลย
อ่ารากฟันเทียม ราคาย่อมเยาค่ะสามารถเข้าไปดูในเพจได้เลยเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแนะนำนะคะแล้วก็อยากสนับสนุนพวกเราเนาะฝากกดกระดิ่งกด
กดไลก์ กดแชร์
กดไลค์อ่าแล้วก็
Super
Super Thanks อ่า
Super Thanks อา นี่สำคัญ
ขาดเงินแล้วตอนเนี้ย
<laughs>
<laughs> ต่อไปนี้ก็จะถ่ายที่ ที่ร้านอย่างเดียวแล้วเพราะว่าไม่มีออกนอกสถานที่ <laughs> ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามจริงๆเป็น อี พี สั้นๆก็จริงนะคะแต่ว่าทางทีมงานพวกเราก็เต็มที่เนาะเราก็ตั้งใจอยากที่
มาตอบแทนเนาะสิ่งดี
มอบแล้วกันเนาะตอบแทนสิ่งดีๆให้กับสายมูแล้วกันเราอยากให้ทุกคนที่
ๆ
ชอบมูหรือชอบที่จะติดตามพวกเราให้ไปติดตามในที่ที่แบบแจ่มๆแล้วก็ขอได้แบบเฮงๆเนาะ
อืม ใช่ครับ
อืมแล้วก็อย่าลืมนะคะใครที่ไปนครปฐมฝากคาเฟ่อีจุด้วยนะคะ
กาแฟดี
กาแฟดีพุทธคุณเลิศรส
ใช่ครับ <chuckles>
<laughs> กินทันทีกรีดทันควัน
เฮ้ย ใช่
<laughs> เป็นพุทธเป็นกาแฟที่ใส่น้ำมนต์
<laughs>
แนะนำนะคะก็ใครที่มานครปฐมก็
แวะที่ร้านได้
แวะทักทายนะคะถ้าจูอยู่ก็เราจะได้เจอกันเนาะ
เผื่อไปเล่นกาชาปองด้วย
เออมีตู้คาจะปองด้วยนะคะอย่าลืมสำหรับ
อืม
อี พี นี้นะจูกับพี่แบงค์นะก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ
ครับผม
ขอบคุณสำหรับการติดตามจริงๆนะคะวันนี้จูทีมงานและพี่แบงค์เองต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ